ครับ แน่นอนฮะ ถ้าเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดนะ ก็เสียใจแต่ในความเสียใจครั้งนี้นะฮะ ก็จะมีความแบบดีใจนิดนึงคือว่าอาร์เซนอลมีโอกาสยังเหลือนิดนึงนะที่จะโค่นแมนซิตี้ได้ เราไม่อยากให้แมนซิตี้นะฮะได้แชมป์อีกนะฮะเพราะว่ามันจะทำลายสถิติที่แมนยูเคยทำไว้หลายอัน แต่ผ่านเรื่องไป <coughs> อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมี documentary นะครับกำลังจะเปิดตัวเอ่อ ninety-nine เก้าสิบเก้า ปีที่แมนยูได้ได้แชมป์ triple แชมป์นะฮะ ก็มีข้อมูลออกมาเยอะมากเลยที่อยากพูดถึงกัน ความแตกต่างระหว่าง Sir Alex เฟอร์กูสันกับเอริกเทนฮักที่คนอย่างเราไม่อยากรู้ได้เลยเจ้านักเตะ player จริง ๆ มาเปิดเผยให้ฟังนะฮะ เดี๋ยวจะมีสารคดี แต่ที่ผมบอกเนี่ย หลายอย่างไม่ได้อยู่ในสารคดีนะฮะ <coughs> เก็บตกมาได้แต่recap เมื่อคืนก่อน ก็คือแพ้นะ เล่นกันดีขึ้นไหมดีกว่าเดิมครับ แต่เหมือนเดิมเราไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะ กานาโชเนี่ย มึงทำไงก็ได้ให้ยิงเข้ากรอบได้ไหมวะ กานาโชมีความแบบมีโอกาสหลายครั้งนะสองถึงสามครั้ง และปกติแล้วเนี่ย บางทีมเนี่ย แพ้หรือชนะมันเกิดจากการที่โอกาสครั้งเดียวอะแล้วทำได้ กานาโชครับ ไม่คมเองนะฮะ พยายามเต็มที่เป็นอ่าเป็นตัวเดียวที่น่ากลัวที่สุดของแมนยู มีโอกาสประมาณ สาม ครั้งนะฮะจะจะเลย จอจอจะจะไม่มีใครประกบ ยิงเข้ากรอบยังไม่เข้าเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงเข้ากรอบได้ครั้งแรกนาทีที่ หกสิบ กว่า หกสิบ ปลายๆหลังจากนั้นก็แบบมีสองสามลูกนะ แต่ที่ผ่านมาทั้งเกมเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยครองเกมเขาเรียกว่าอะไร possession ได้เยอะกว่าอาร์เซนอลทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังเลย แปลกมาก เราเจออาร์เซนอลทีมที่ดีที่สุดในลีกนะ กับแมนยูทีมที่แบบว่าเจ็บเยอะที่สุดในลีก รวมถึงการเจ็บของอามัดไปด้วยเนี่ยรวมถึงเจ็บเป็นเจ็บสิบเจ็บสิบครั้งแล้วมั้ง injury เนี่ยนะฮะ รู้ๆกันอยู่ เขาก็บอกลิเวอร์พูลก็มีการเจ็บเยอะมากตอนที่ได้ไปชิงแชมเปี้ยนส์ลีกยี่สิบกว่าครั้ง แต่อย่าบอกอย่าลืมนะว่าแมนยูเนี่ย ใช้เซนเตอร์แบ็กตัวที่ หก ตัวที่ เจ็ด เลยนะครับ choice ที่เลือกได้คาเซมิโร่ไม่มีใครไปยืนเซนเตอร์แบ็กหรอก นอกจากเป็น choice ที่ หก ที่ เจ็ด เลยเจ็บหมดถึงเป็น choice ที่ หก ที่ เจ็ด ที่ แปด เลยไง นี่คือปัญหาของแมนยูครับ คือ ลองคิดดูสิทีมไหนก็ตามที่ใช้เซนเตอร์แบ็กตัว หก ตัว เจ็ด และแบ็กซ้ายไม่มีต่อทั้งเกมอามาบัตวันนี้เล่นดีมาก ครั้งหนึ่งก็เคยมายืนเป็นแบ็กซ้าย มันตั้งแต่ต้นต้นฤดูกาลเลยนะ แรก ๆ เลยนะ คือปัญหาแมนยูไม่ได้เพิ่งมาเกิดตอนนี้ครับ แต่ที่จะบอกข้อแตกต่างนะโอเค จบเคลียร์อาร์เซนอลไปก่อนก็คือว่า <coughs> คิดว่าจะแพ้อยู่ละแต่แพ้ไม่น่าเกลียด และมีโอกาสจริงมีโอกาสเสมอได้เยอะมากนะ เพราะลูกอาร์เซนอลที่อาร์เซนอลยิงได้อะลูกนั้นคือแบบว่านะโทษคาเซมิโร่ก็ได้นะฮะผมว่าบางคนก็บอกวานบิซาก้าน่าจะประกบดีกว่านี้ บางคนก็บอกโอนาน่าควรจะแบบว่าแบบตื่นกว่านี้นะฮะสามคนเนี้ย ถ้าบอกว่าเล่นได้ห่วยสุดใช่สามคนนี้ได้สกอร์ต่ำสุดโอนาน่าคาเซมิโร่แล้วก็วานบิสซาก้าที่เหลือเล่นกันโอเคมาก นะแต่แค่ยิงไม่ได้มันควรจะเสมอได้ไม่ยากนะครับดูจากเกมที่ครองเกมมากกว่า แต่จบตรงนั้นอาร์เซนอลก็อยากให้ได้แชมป์นะแต่ก็ไม่น่าไม่น่ารอดหรอก บอลพรีเมียร์ลีกมันมากครับคืนนี้ลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้แมนซิตี้แข่งกับ ท็อตแนม และอีกวันหนึ่งแมนยูแข่งกับนิวคาสเซิลโอ้โหแม่งอาทิตย์นี้คือห้าวันติดนะฮะบอลดูบอลนะฮะดึกๆแบบตาเป็นนกฮูกแน่นอน Sir Alex เฟอร์กูสัน จากปากของคนผู้เล่นเก่าๆอย่างแอนดี้โค หรือว่ายอร์กเท็ดดี้ชิงแฮมปีเตอร์ชไมเคิลเบคแฮมนิกกี้บัตพอสโกพวกเนี้ย <coughs> เขาบอกเลยนะแอนดี้โคอ่ะ สาระมาละ เขาบอก Sir Alex เฟอร์กูสันบอกว่า season อ่ะเริ่มต้นตอนอีสเตอร์อีสเตอร์นี่ประมาณเดือนเมษา April นะฮะ แอนดี้โคก็บอกว่า โค้ช เป็นไปได้ไงมันจะจบฤดูกาลแล้วมันจะเริ่มต้นได้ไง season จะเริ่มต้นได้ไงตอนเมษา บ้าปะโค้ชนี่ เซอร์อเล็กก็บอกว่า mentally ทุกอย่างทั้งเกมทั้ง season น่ะ มันต้อง gear toward หรือพยายามทำให้ตัวเอง peak ที่สุด ตอนเมษา เพราะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวต่อสิบเกมสิบห้าเกมสุดท้ายล่าสุดจะเล่นตอนเมษาพฤษภา ใช่ไหมครับ <coughs> แต่กลับกันของเรามาล่อแร่ล่อแร่นะแล้วมาแม่งยางแตกคนตายห่าหมดเลยช่วงนี้นะฮะจนถึงช่วงหลังๆเนี่ยตายห่าหมดเลยเห็นไหมครับ คาเซมิโร่เล่น สามสี่ เกมเป็นเซนเตอร์แบ็กหลังสุดเพราะผู้เล่นเราตายห่าหมดนะฮะตายห่าหมายถึงแบบเจ็บจริงเจ็บหนักหมดนะครับ มาเลเซียก็เจ็บทั้งซีซั่น นะ วันนี้อาร์เซนอลที่เตะไปด้วยก็คือว่าผู้เล่นฟิตเต็มร้อยทุกตำแหน่งครับมีตำแหน่งเจ็บคนเดียวทั้งทีมที่ไม่ฟิตแต่แมนยูนี่คือเกินครึ่งนะฮะตัวจริงทั้งนั้นเลยเกินสิบเอ็ดคนกลับมาต่อนะฮะ อะไรล่ะที่พร้อมตอนที่ช่วงเมษาถึงพฤษภาอีสเตอร์ประมาณ April May เนี่ย mentally mentally ต้องพร้อม ที่จะชนะตอนนี้ แล้วมันจริงอย่างนั้นไหมใช่ ตอนโค้งสุดท้ายอะที่แมนยูได้แชมป์อะเพราะโค้ชส่วนใหญ่นะมาจากโค้งสุดท้ายเลย โดยที่โค้ชอะ รู้จุดนี้ดีเทนฮักไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ มันเป็นลีกที่ยากที่สุดลีกหนึ่งในโลกแม้ปีนี้แชมเปี้ยนส์ลีก จะมีทีมเยอรมันเข้าไปสี่ทีมสุดท้ายแล้วก็เข้าไปชิงด้วย แข็งแกร่งมากเยอรมันแต่เยอรมันก็มี สามสี่ ทีมที่แข็งๆแต่ถ้าพูดถึงลีกเนี่ยลีกที่โหดที่สุดพรีเมียร์ลีกผมว่าก็จริงอยู่ ใช่ไหมครับแล้วเทนฮักอะเวลามาเล่นจากลีกลีกอาแจ็กซ์มาเนี่ยจากลีกฮอลแลนด์มาเนี่ยนะเอดีวีซีเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยไง มันแข่งทุกทีมครับ ทีมที่หนึ่งพร้อมที่จะแพ้ทีม ยี่สิบ ได้ตลอด แม้กากไงก็ตาม มันก็จะมีแรงฮึดอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่เซอร์บอกถูกต้องมาก อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ของตอนที่ยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคนที่been there done that เคยชนะมาแล้วเนี่ย เขาบอกว่าช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะไม่ให้ซ้อมเยอะ จะมีแบบปกติแบบ อันนี้คือปากปีเตอร์ชไมเคิลผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ มันจริงๆมันมีพวกนี้เยอะมากเลยแต่พอมันหลุดมาคำหนึ่งผมเฮ้ย ปีเตอร์ชไมเคิลบอก ปกติก็ต้องซ้อมหลายชั่วโมงใช่ไหมนักเตะแต่มันช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อบางครั้งอะเซอร์บอกสี่ห้าสี่ห้านาทีพอมึง light session เป็น session คือซ้อมแบบสี่ห้านาทีที่จากปากปีเตอร์ชไมเคิลนะแล้วบอกพวกกลับบ้านเลย ไม่ซ้อมแค่นั้นสี่ห้านาที light session กลับได้เลย แต่ไบรอันคิดผู้ช่วยสมัยนั้น จะโกงเสมอโกงเฮ้ยเฮ้ยปากโค้ชบ๊ายบายเฮ้ยมึงต่อนิดนึงต่อนิดนึง และเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะจะขึ้นไปอยู่บนห้องทำงานออฟฟิศเขาแล้วหันหันลงมาเห็นเคาะกระจกปึ้ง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 เออหยุดซ้อมพวกมึงหยุดซ้อม ประมาณนี้ แล้วก็บอกอีกห้านาทีโค้ชอีกห้านาทีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาเรียก in detail ขนาดนี้เลยอ่ะ คืออันนี้ไม่รู้ถูกหรือผิดยังไงนะ ข้อมูลถูกอยู่แล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นวิธีทำที่ถูกหรือเปล่าที่บางแมตช์บางครั้งเนี่ยไม่ได้ซ้อมหนักทุกวัน ก่อนใกล้ๆช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยเซอร์บอกว่าซ้อมสี่ห้านาทีพอ จากปากของปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ ไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดนะ บางเขาจะรู้เลยว่านักเตะคือ squad อะมันไม่ใช่เป็นบางแมตช์ไงมันคือเขาคิดถึงทั้งทีมนะฮะ จนมีครั้งหนึ่งอะเรารู้อยู่แล้วว่าเออเชอร์ลิงแฮม โอเลกุนาโซจา เป็นตัวสำรองไม่ได้ตัวหลักของแมนยูตอนยุครุ่งเรืองยุคเก้าสิบเก้า ตัวหลักก็คือแอนดี้โคกับดิไวยอร์กผมชอบนะคู่เนี้ย <coughs> ดิไวยอร์กมาจากแอสตันวิลล่าเอ่อแอนดี้โคมาจากนิวคาสเซิลนะฮะ เป็นแบบทำเป็นดาวซัลโวแล้วก็ย้ายมาแมนยู คู่นี้เล่นกันดีมาก และแอนดี้โคก็เหมือนไม่ถูกกับเท็ดดี้เชอริงแฮมช่วงนั้น หลายคนแฟนๆบอกว่าก็ดีขึ้นตอนนี้ก็แก่ๆกันแล้วนะ ก็คือมาคุยกันได้แหละแต่ช่วงหนึ่งคือคู่นี้ไม่ค่อยถูกกัน ไม่ถูกกันเลย แมนยูมีกองหน้าสี่คน แล้วไม่ค่อยเจ็บด้วย มีครั้งหนึ่งเท็ดดี้เชอริงแฮมเจ็บ มันมีการแข่งขันกันสูงมากนะฮะตอนอยู่ในทีมเชอริงแฮมเจ็บแล้วบอกว่าเชียร์กูต้องฟิตกลับมากูจะแย่งตำแหน่งมึงเห็นว่ามีการแข่งขันในทีมตลอดแอนดี้โคบอกเลยนะ แม้จะเกลียดกันก็ตาม บอกเชอริงแฮมเลยว่า มึง มึงไม่ต้องรีบกลับมา มึงไม่ต้องรีบหายเจ็บ มึง make sure ว่ามึงหายจริง ๆ มึงหายเจ็บจริง ๆ ก่อน เพราะพวกกูต้องการพวกมึงมาช่วยกูทั้ง season เพราะนี่คือ long season เป็น season ที่ยิ่งใหญ่ของเรา ก็แล้วครับ ปี เก้าสิบเก้า ปีที่ได้triple แชมป์นะฮะ ชนะบาเยิร์นมิวนิก แล้วใครยิงล่ะแล้วใครยิงลูกตีเสมอเชอร์ลิงแฮมหรือเปล่า นาทีสุดท้ายหมดเวลาแล้วเนี่ย แล้วใครมาทิ้งช่วงต่อเวลาเจ็บ โอเลกุนาโซชา super sub main หลังเขาแอนดี้โคกับดิไวยอร์กนะแต่ตัวที่เปลี่ยนลงมาไอ้วันนั้นจำได้ว่าใครเล่นจริงแต่คือตัวที่เล่นเป็นตัวสำรองสองคนหลักๆทั้งปีเนี่ยกลับเป็นคนที่ตีเสมอแล้วก็ทำชนะได้นี่คือพลังของแบบ squad ไงของทีมนะฮะ อย่างที่บอกผู้เล่นบอกเองนะว่ามึงไม่ต้องรีบหายเจ็บหรอกมึงไม่ต้องรีบแบบพยายามฟิตกลับมา make sure ว่าหายจริงๆแล้วค่อยกลับมาเพื่อคุณจะได้อยู่ยาวๆยืนระยะไม่เจ็บบ่อยๆไม่เจ็บแล้วจะอีกเหมือนแมนยูที่มีการเจ็บแบบ เกิดขึ้นเจ็ดสิบกว่าครั้ง ในฤดูกาลนี้ นะจบฤดูกาลเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการเจ็บอีกนะครับเจ็ดสิบกว่าครั้งแน่นอน <coughs> นี่ไง เป็นสิ่งที่แบบว่าเพื่อนร่วมทีมเขารู้กันเลยนะว่า แต่ผมรู้สึกว่าแมนยูอะตอนเนี้ยที่เจ็บเยอะขนาดเนี้ยไม่ไม่แน่นอนครับไม่ใช่วิธีนี้แน่นอน light session สำหรับบางคนใช่ตอนที่เพิ่งเจ็บแล้วกลับมาเนี่ย แต่คือเทนฮัก มีข่าวมาอยู่แล้วว่าเทนฮักซ้อมหนักมาก ไม่ผิด แต่มีนักเตะโวยวายกันเมื่อประมาณหลายเดือนก่อนบอกว่าซ้อมหนักเกินไป ต่างจาก Sir Alex ฟูซันนะฮะซึ่งซ้อมหนักมีแต่ผ่อนเบาก็มีอันนี้คือที่ผมได้ยินมานะครับ ก็คือนี่แหละฮะถ้าเกิดเรามีซันโช เทนฮักไม่ไปหาซันโช อ่ะ มี ตอนช่วงที่ไม่มีใครเปลี่ยนซันโชลงมาเนี่ย ตลอดที่ซันโชไม่หายไปเกินครึ่งฤดูกาลเนี่ยนะฮะ มันจะเปลี่ยนเป็น point ได้ไหมผมว่าห้าแต้ม ฟุกฟุกสิบแต้มเลยที่มันเนทีซันโชยิงได้หรือไปเปิดให้ใครยิงได้เนี่ยตัวเปลี่ยนเกมตัวที่อย่างเงี้ยแม้ซันโชฟอร์มไม่ดีแต่ผมเชื่อมันมีคะแนนนะจากคนคนหนึ่งที่ ที่แบบมีฝีมือระดับเนี้ยแม้เล่นไม่ดีนะ อาจจะเปลี่ยนเป็นคะแนนได้ห้าแต้มหรือสิบแต้ม แมนยูขึ้นไปเนี่ยตอนนี้ก็อันดับหกห้าแล้วนะ แค่สิบแต้มเนี่ยกรีนวูดอยู่จะกี่แต้มเอาจริง ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วละสองสามซีซั่นเนี่ยกรีนวูดเล่นดีมากนะฮะ เปลี่ยนมาเนี่ยยิงกระฉูดเลยนะยิงทั้งสองขาด้วย โอเล่กุนาโซชาบอกว่าเป็นคนที่ใช้เท้ากรีนวูดเป็นคนที่ใช้เท้าได้ดีที่สุดทั้งสองข้างที่เคยเห็นมา ถ้าเขาอยู่มาตลอดเนี่ย ตั้งแต่เอาซีซั่นนี้อย่างเดียวอะ ผมเชื่อว่าก็จะมีตัวห้าแต้มสิบแต้มแมนยูก็ได้ที่สี่ที่สามที่สี่อย่างต่ำอย่างแย่แค่สองตัวเองนะอย่างที่บอกว่าแมนยูยุครุ่งเรืองเนี่ยมีสี่คนเลยแอนดี้โคเดอะไวท์ยอร์กชิลลิงแฮมแล้วก็โอเล่โอเล่กุนาโซชา แมนยูคิดดูครับถ้าฮอยลุนอยู่เนี่ย มักเซียลแรดฟอร์ด ซานโชกรีนวูดอยู่ทั้งหมดครบตลอดเจ็บแค่คนหนึ่งก็ได้ตลอดเวลาเนี่ย มันดีกว่านี้แน่นอนนี่แค่กองหน้านะตัดได้กองหลังก็ไปหมดกองหน้าก็ไม่เหลือนะฮะปีกที่แบบใช้ได้ก็ไม่มี กองกลางก็แบบว่าเฟร็ดที่แบบเราไม่ชอบกันหายไปรู้สึกนะว่ามันมันแบบขาดตัว ขาดหมาบ้ากลางเป็นกองกลางเหลือแต่คาซิเมโร่นะฮะที่ นี่แหละ รู้ๆก็อยู่เกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับ ก็คร่าวๆสั้นๆนะ นี่คือสิ่งที่ Sir Alex เฟอร์กูสัน แตกต่างจากเทนฮักคือ been there done that พอรู้แล้วพอชนะพอชนะมาเลยชนะมาเยอะแล้วเนี่ย มันรู้ว่าต้องทำอะไร ซึ่งเป็นสิ่งที่เทนฮักผมว่าทำตรงกันข้าม ผิดไหมไม่ผิด แต่เนี่ย ผลออกมาก็คือแมนยูเป็นซีซั่นที่แย่ที่สุดซีซั่นหนึ่งแพ้เยอะที่สุดเมื่อคืนก็แพ้ เป็นนัดที่สี่ เยอะแพ้เยอะที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีในหนึ่งฤดูกาลเลยมั้ง แล้วก็ เป็นซีซั่นที่แบบทุกคนอยากลืมนะครับ เอฟ เอ ครับเดี๋ยวว่ากัน ถ้าชนะจะได้อยู่ต่อไหม ถ้าแพ้จะได้อยู่ต่อไหมสำหรับผมเนี่ย เทนฮักก็ผิดครึ่งแหละ แต่นักเตะที่ ที่ทำให้มูรินโญ่ออกมาบอกได้ว่า กูได้ที่สองครั้งนี้ เป็นผลงานที่ดีที่สุดของกู มูรินโญ่เคยพูดไว้ มันจริง มันเริ่มจะจริงไหม เห็นไหมผมเริ่มจะเห็นด้วยกับมูรินโญ่ครับ